ใช้ Windows มาทั้งชีวิตจะย้ายมาใช้ MacBook ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Specphone ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ Specphone กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเตยจะพาทุกคนนะคะสำหรับหลายๆ คนที่ใช้งานโน้ตบุ๊กนะคะ Windows มาทั้งชีวิตเลยนะคะ แล้วเกิดอยากจะเปลี่ยนมาใช้งาน Mac แต่ก็ลังเลใจอยู่ว่าถ้าหากว่าเปลี่ยนมาเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรบ้าง เตรียมตัวยังไงบ้าง ถ้าเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยจะใช้สะดวกไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเตยมาเล่าประสบการณ์ในการเปลี่ยนนะคะ จากการใช้งาน Windows มามากกว่า 20 ปี แล้วเปลี่ยนมาใช้ MacBook ครั้งแรกเนี่ยเตรียมตัวอะไรบ้าง แล้วเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะคะสำหรับในด้านของการใช้งานค่ะ ถ้าหากว่าอยากรู้กันแล้วนะคะ ไปเริ่มดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ น่าจะเจอปัญหาเดียวกันว่าเคยไปแอบลองแตะลองใช้ Mac แล้วนะคะแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยมันมีช่องทางลัดวิธีการลัดอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบว่าอาจจะจำไม่ได้นะคะทำให้ดูแล้วเนี่ย MacBook อาจจะดูใช้ยากสำหรับเรานะคะเตยก็เป็นหนึ่งคนในนั้นเหมือนกันค่ะที่เคยคิดแบบนั้นเหมือนกันนะคะ จนได้มีโอกาสก็คือ Specphone ของเราเนี่ยได้ย้ายนะคะในการใช้ Ecosystem เนี่ยมาใช้ของ Apple ทั้งระบบเลย ก็เลยได้เปลี่ยนนะคะจากการใช้งาน Windows ที่เตยใช้มามากกว่า 20 ปีเนี่ยมาใช้งาน MacBook นะคะ ครั้งแรกนะคะถามว่าอะไรที่เราจะต้องเตรียมตัวกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยคือการย้ายข้อมูลเก่านะคะจากโน้ตบุ๊ก Windows มาสู่ MacBook นะคะทำยังไงนะคะ วิธีการหลักๆเนี่ยทำได้ 2 วิธีด้วยกันค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้งานนะคะโน้ตบุ๊ก Windows มานานมากๆ แล้วมีข้อมูลจำนวนมากในการที่จะต้องนำย้ายมานะคะ แนะนำว่าให้ย้ายโดยการใช้งานนะคะ ตัวของ external หรือว่าตัวของ SD card นะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้หมดเลย เอาที่มันเหมาะนะคะกับจำนวนปริมาณของข้อมูลของเพื่อนๆค่ะในการย้าย แต่ว่าถ้าหากว่าใครเนี่ยที่แบบใช้งานนะคะ ตัวของโน้ตบุ๊ก Windows มาแค่แป๊บเดียวนะคะ ข้อมูลไม่ได้มีอะไรเยอะมากย้ายแต่งานสำคัญอย่างเดียวเนี่ยเตยแนะนำว่าวิธีที่ง่ายกว่าก็จะเป็นการนะคะย้ายผ่านคลาวด์นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Google Drive นะคะ OneDrive หรือว่าถ้าหากว่าใครมีคลาวด์อื่นๆในการใช้งานเนี่ยก็สามารถใช้งานในการย้ายนะคะ ขึ้นไปบนคลาวด์หลังจากนั้นเนี่ยมา setting ตัวเครื่องนะคะ MacBook เราค่อยไปโหลดข้อมูลจากคลาวด์เนี่ยลงมาที่เครื่องก็จะง่ายกว่าค่ะ และแน่นอนนะคะ ในสิ่งถัดมาที่ต้องเตรียมตัวกันเลยเนี่ยก็คือในด้านของการใช้งานใช่ไหมคะ ซึ่งแน่นอนว่าการจะใช้งาน MacBook เนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือควรต้องมีตัวของ Apple ID นั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้งานโทรศัพท์มือถือของ iPhone แต่ว่าใช้โน้ตบุ๊กของ Windows มาก่อนเนี่ยก็สามารถใช้งานนะคะ ตัวของ Apple ID เดียวกันกับโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่ย้ายมาใช้งาน MacBook เลยเนี่ยแล้วไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือของ iPhone อยู่แล้วด้วย ไม่ได้ใช้งาน iPad อยู่แล้วด้วยนะคะ เรียกได้ว่าไม่มี Ecosystem อื่นๆเลยของทาง Apple เนี่ยแนะนำว่าให้สมัครตัวของ Apple ID ไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการโหลดนะคะ หรือว่าการใช้บริการตัวของ Cloud ต่างๆนะคะ ผ่าน Apple ID เนี่ยก็จะสะดวกที่สุดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ Apple ID ก็จำเป็นต่อการใช้งานในด้านของการอัปเดตนะคะ ตัวเครื่องของเราด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนถัดมาข้อที่ 3 นะคะ หรือว่าสิ่งที่ 3 ที่เราจะต้องเตรียมตัวกันเลยก็คือ ดูในส่วนของโปรแกรมต่างๆ ที่เราเคยใช้งานในตัวของ Windows ค่ะสำหรับในหลาย ๆ โปรแกรมนะคะ ในตัวของแอปพลิเคชัน ในตัวของ Mac เนี่ยอาจจะไม่ได้มีแอปพลิเคชันให้เราดาวน์โหลดเลยทันทีนะคะ แต่ว่านะคะแอปพลิเคชันหลาย ๆ แอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็มีเปิดให้ดาวน์โหลดผ่านทางเบราว์เซอร์ ซึ่ง MacBook ของเราเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดนะคะแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่านทางเบราว์เซอร์นะคะหรือว่าโปรแกรมต่างๆ ผ่านทางเบราว์เซอร์ลงมาที่ตัวเครื่องของ MacBook เราได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นลองตรวจสอบนะคะแอปพลิเคชัน หรือว่าโปรแกรมที่จำเป็นสำหรับการใช้งานนะคะของเพื่อนๆทุกคน ตามไลฟ์สไตล์แล้วก็ตามหน้าที่การงานที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำ มาตรวจสอบก่อนนะคะว่าสามารถโหลดได้ผ่านทางตัวของ Mac OS ไหม หรือว่าสามารถโหลดได้ผ่านทางเบราว์เซอร์ค่ะ ถ้าหากว่าโหลดได้ผ่านทางเบราว์เซอร์เนี่ยเพื่อนๆก็แค่เข้าหน้าเบราว์เซอร์ที่เป็นเว็บไซต์นะคะของโปรแกรมนั้นๆ แล้วก็กดนะคะทำการดาวน์โหลดตัวของเวอร์ชัน Mac OS นะคะมาใช้งาน เพียงเท่านี้เนี่ยก็จะให้โปรแกรมนี้เข้ามาในเครื่องแล้วค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะสำหรับใครที่ต้องการการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ตการใช้งาน USB-A นะคะหรือว่า HDMI หรือว่าจะใช้งานตัวของ SD card เนี่ยตัวของ MacBook เนี่ยจะไม่ได้มีพอร์ตพวกนี้ให้นะคะ โดยเฉพาะในบางรุ่นนะคะ บางรุ่นอาจจะมีนะแต่บางรุ่นเนี่ยก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับการใช้งานนะคะ สายต่างๆ หรือว่าพอร์ตต่างๆ อื่นๆ เหล่านี้เนี่ยสำหรับใครที่ต้องใช้งานเป็นประจำต้องหาตัวแยกนะคะ ที่เป็นตัวของอะแดปเตอร์แยกสำหรับใช้งานพอร์ตต่างๆ เหล่านี้มาใช้งานค่ะ ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนนะคะสำหรับการที่เราเนี่ยใช้งานในด้านของการ setting ตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วเนี่ยระบบต่างๆเนี่ยเขาจะ run นะคะให้เราเนี่ยทำการล็อกอินนะคะ Apple ID หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะมีในส่วนของการตั้งค่านะคะภาษามาให้เรารวมทั้งนะคะในด้านของความปลอดภัยก็ตามแต่นะคะ ซึ่งสำหรับเครื่องของใครเนี่ยที่มีในตัวของ Touch ID นะคะเขาก็จะมีให้เราเนี่ยทำการนะคะล็อกอินหรือว่าสแกนนิ้วนะคะผ่าน Touch ID เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนของการใช้งานตัวเครื่องนั่นเองนะคะ อันนี้ก็สามารถทำตามขั้นตอนวิธีการต่างๆ ในการตั้งค่าตัวเครื่องครั้งแรกนะคะ ตามขั้นตอนที่เขาเนี่ยระบุไว้ให้หน้าจอได้เลยค่ะ อันนี้ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วง สามารถใช้งานนะคะเหมือนเราซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่มา แล้วก็ทำการ setting ก่อนใช้งานโทรศัพท์มือถือเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนที่ใช้งานนะคะ Windows มาแล้วก็จะย้ายมาใช้งาน MacBook เนี่ยก็คือการตั้งค่าต่างๆนะคะ รวมทั้งการใช้งานนะคะ คีย์ลัดนะคะของตัวของ trackpad หรือว่าการใช้งานคีย์ลัดต่างๆ บนหน้าแป้นพิมพ์ใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เตยมาเล่าให้ฟังละกันว่าในแต่ละส่วนในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันมีวิธีการใช้งานยังไงบ้าง มีคีย์ลัดตรงไหนบ้าง แล้วก็มีตรงไหนที่เพื่อนๆสามารถไปเรียนรู้กันเพิ่มเติม เพื่อให้เราสามารถใช้งาน MacBook ได้โปรมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างแรกเลยก็คือในด้านของการตั้งค่าภาษาแล้วก็ในตัวของแป้นพิมพ์นะคะ โดยในส่วนของการตั้งค่าภาษานะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปที่ในส่วนของ Setting นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยกดเข้าไปที่คีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็เลือกที่ Input Source ได้เลยนะคะ ว่าเราอยากจะตั้งค่าภาษาของตัวเครื่องเราเนี่ยให้ภาษาหลักเป็นภาษาอะไรนะคะ ส่วนถัดมาเนี่ยก็คือในด้านของการใช้งานแป้นพิมพ์นะคะ ในด้านของการใช้งานแป้นพิมพ์เนี่ยก็เข้าไปที่ตัวของการตั้งค่าปุ่มนะคะ เพื่อเปลี่ยนภาษา ตัวนี้เนี่ยสามารถเลือกได้นะคะ รูปแบบเนี่ยเอาตามที่เราถนัดละกันค่ะ การเปลี่ยนภาษาเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ไปปรับการตั้งค่าเนี่ยก็จะใช้ตัวของ Caps Lock นะคะในการเปลี่ยนภาษา แต่ถ้าหากว่าใครไม่ถนัดในการใช้ Caps Lock เนี่ยก็สามารถนะคะเปลี่ยนไปเป็นตัวของ Command Space Bar เนี่ยก็สามารถใช้งานการแทนนะคะการเปลี่ยนภาษาได้เหมือนกัน อันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดของทุกคนได้เลยค่ะ ส่วนถัดมาส่วนที่2นะคะที่หลายๆคนเนี่ยมักจะงงกันที่สุดเลยก็คือการใช้งานตัวของ Trackpad นั่นเองนะคะ วิธีการใช้งานแล้วก็การตั้งค่าต่างๆ ให้มันเข้ามือเราที่สุดเนี่ยแนะนำให้ทุกคนเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาล่างสุดเลยจะมีคำว่า Trackpad อยู่นะคะ ให้เรากดเข้าไปนะคะ ในนี้เนี่ยเขาจะมีรูปแบบให้เราเลือกใช้งานกันหลักๆเนี่ยทั้งหมด 3 รูปแบบ รูปแบบแรกคือการชี้และการคลิกนะคะ อันนี้เนี่ยตรงตัวเลยก็คือใช้เหมือนเราใช้ trackpad ปกติเลยใช้นิ้วเดียวนะคะในการคลิกแบบนี้นะคะ หรือว่าในการชี้ต่างๆ อันนี้สามารถปรับในส่วนของความเร็วนะคะของเมาส์ได้ แล้วก็ปรับความเร็วการคลิกได้นะคะ ส่วนในด้านของการใช้งานก็มีให้เราเลือกนะคะ ว่าถ้าสมมติว่าเราจะดูในเรื่องของการค้นดูแล้วก็ตรวจจับข้อมูลเนี่ยสามารถใช้รูปแบบของการลงน้ำหนักนะคะ แบบคลิกเดียวก็ได้ หรือว่าถ้าหากว่าเราจะใช้เป็นคลิกขวานะคะ อย่างการที่เราใช้ Windows เนาะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในตัวของ Mac นะคะ จะตั้งค่าไว้ให้ก็คือเราใช้การกด 2 นิ้วลงไปพร้อมกันนะคะ ก็จะเป็นการแทนการคลิกขวานั่นเองค่ะ แต่ส่วนนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครไม่ชินนะคะ ก็สามารถตั้งค่าได้ อาจจะตั้งค่าเป็นการกดนะคะ ที่มุมซ้ายหรือว่ามุมขวาล่างนะคะ ของตัว trackpad ก็สามารถแทนการคลิกด้านขวานะคะ แทนเมาส์ได้นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีในส่วนของการเลื่อนและการซูมนะคะ การเลื่อนและการซูมเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกหลากหลายเลย ถ้าเลื่อนปกติก็จะใช้ 2 นิ้วนะคะ ในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนาะ ส่วนการซูมเนี่ยก็ใช้ 2 นิ้วในการกางเข้าแล้วก็กางออกนะคะ ส่วนการซูมอัจฉริยะนะคะ อันนี้เนี่ยจะใช้เป็น 2 นิ้วคลิกก็ได้นะ แล้วก็สุดท้ายเลยคือการหมุนก็คือเราใช้ 2 นิ้วเนี่ยพลิกได้ อันนี้จะง่ายสำหรับคนที่ใช้ในด้านของการตัดต่อนะคะ หรือว่าใช้ในด้านของกราฟิกเนี่ยก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อุ๊ยแบบนี้ยังรู้สึกงงๆอยู่นะคะ ให้เราลองดูนะมันจะมีภาพนะคะที่เป็นภาพ motion ให้เราดูว่าแต่ละครั้งนะคะแต่ละฟีเจอร์ในการใช้งานของเรา การเลื่อนเนี่ย position ของหน้าจอที่เราจะได้เห็นเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็สามารถดูได้จากด้านหน้านี้เลย ศึกษาจากตรงนี้ก่อนเนี่ยเราก็จะเข้าใจวิธีการใช้งาน trackpad ได้มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับคำสั่งต่างๆนะคะ ในการใช้เมาส์เนี่ยแบบ 1 นิ้ว 2 นิ้วผ่านกันไปแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้เมาส์นะคะ หรือว่าใช้ trackpad เนี่ยได้ครบทั้ง 4 นิ้ว 5 นิ้วของเราได้เลย อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบในการใช้งานละกันนะคะ โดยที่เพื่อนๆสามารถมาดูคำสั่งนิ้วเพิ่มเติมได้นะ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของปัดระหว่างหน้านะคะ ก็คือเปลี่ยนหน้าเปลี่ยน deck นะคะ ไปเนี่ยก็สามารถใช้เป็น 2 นิ้ว หรือ 3 นิ้วก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วก็ความเคยชินของเพื่อนๆได้เลยนะคะ ส่วนในด้านของการปัดนะคะ ระหว่างแอปพลิเคชันนะคะ เป็นการปัดในหน้าแอปพลิเคชันเองเนี่ยก็สามารถเลือกนะคะ ว่าเราเนี่ยจะใช้งานเป็นแบบ 3 นิ้ว หรือว่า 4 นิ้วนะคะ ในการปัดนะคะไปทางซ้ายหรือทางขวาในการเลื่อนแอปพลิเคชันก็สามารถทำได้นะ หรือว่าในการจะใช้อื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Mission Control นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือการที่เราจะได้เห็นภาพรวมนะคะของการใช้งานตัวของแอปพลิเคชัน หรือว่าหน้าเบราว์เซอร์อื่นๆของเรานะคะ ได้มากขึ้นเนี่ยก็สามารถตั้งค่าได้นะคะ ส่วนตัวเตยเนี่ยจะใช้เป็น 3 นิ้วเลื่อนขึ้นพร้อมกันนะคะ หรือว่าใครจะใช้ปรับเป็น 4 นิ้วก็ได้นะคะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานนะคะ ที่เป็นตัวของ Launchpad กับการแสดง Desktop อันนี้เนี่ยจะไม่ได้สามารถปรับแก้ไขได้นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยถ้าต้องการการใช้งานเนี่ยหรือจะปิดการใช้งานก็สามารถเปิดและปิดการใช้งานในหน้านี้ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ และตัวถัดมานะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงความคิดหรือว่าแนวคิดในการใช้นะคะ จาก Windows มาใช้ Mac ที่ส่วนตัวเตยมองว่าอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมกันเยอะหน่อย แต่ว่านะคะทำให้การใช้งานของเพื่อนๆเนี่ยสะดวกได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยในการใช้งาน Windows นะคะ เราจะใช้งานนะคะตัวของ Taskbar เป็นหลักใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเรามาใช้งานใน Mac เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นการใช้ Dock แทนนั่นเองนะคะ โดยการใช้ Dock เนี่ยมันก็จะคือแถบนะคะเมนูหรือว่าแถบแอปพลิเคชันโปรแกรมต่างๆ ที่อยู่ด้านล่างนะคะของหน้าจอนั่นเองที่เป็นบาร์ยาวๆนะคะ บาร์นี้เนี่ยก็จะรวมแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมที่เราใช้งานบ่อยๆ นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับโปรแกรมที่เราโหลดขึ้นมาเพิ่มเติมนะคะ จากเบราว์เซอร์เอง หรือว่าโหลดมาจากตัวของ Mac เองนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาอยู่รวมกันอยู่ตรงที่ Launchpad นะคะ ตัวนี้เนี่ยหลักๆเลยก็คือจะเป็นหน้ารวมโปรแกรมของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับใครเนี่ยที่เน้นการใช้งานนะคะ อยากใช้งานแอปไหนเป็นหลักนะคะ หรือว่าอยากให้แอปไหนนะคะ ขึ้นอยู่ตรง Dock Bar ของเรานะคะ เราสามารถทำด้วย 2 วิธีด้วยกันนะคะ ก็คือสามารถเข้ามาที่หน้า Launchpad นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ลากนะคะ กดค้างนะคะ ลากนะคะ ลงมาที่ตัวของ Dock Bar ได้เลยนะคะ หรือว่านะคะสำหรับใครที่เปิดใช้งานแอปพลิเคชันพวกนั้นเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย มันจะมีตัวของแอปพลิเคชันนะคะที่ขึ้นมาอยู่ตรงหน้านะคะ แท็บที่เป็นตัวของ Dock Bar อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ตลอดนะ เมื่อใดที่เราปิดโปรแกรมไปมันก็จะเด้งออกจาก Dock Bar ไปนะคะ เราสามารถกดที่ตัวแอปพลิเคชันที่มันขึ้นมานะคะ ตรงด้านล่างในแถบ Dock Bar ตรงนี้นะคะ ด้วย 2 นิ้วนะคะ คลิกลงไปพร้อมกัน หลังจากนั้นกดเข้าไปที่ตัวเลือกแล้วก็เก็บไว้ที่ Dock นะคะ ก็จะทำให้ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้หรือว่าโปรแกรมตัวนี้เนี่ยฝังอยู่ตรงตัว Dock Bar ของเรานะคะ ไม่หายไปไหนนั่นเองค่ะ ส่วนถ้าหากว่าใครอยากจะเอาออกนะคะ วิธีการก็ง่าย ๆเลยก็คือเรานะคะสามารถนะคะที่จะลากนะคะแอปพลิเคชันนั้นเนี่ยกลับไปที่หน้า Launchpad ก็ได้ หรือว่าจะใช้ 2 นิ้วคลิกเหมือนเดิม แล้วเลือกตัวเลือกว่านำออกจาก Dock นะคะ ก็สามารถเอาออกได้แล้วเหมือนกันค่ะ ส่วนถัดมานะคะเป็นในด้านของการใช้งานเอา feel เป็นว่าอรรถรสละกันนะคะ กับการปรับแต่งหน้าจอนั่นเองนะสำหรับการใช้งาน Windows เราก็จะเป็นการปรับแต่งหน้าจอ Desktop ใช่ไหมคะ แต่ในส่วนของ Desktop นะคะในการใช้งาน Mac เนี่ยเราก็สามารถปรับได้ตั้งแต่ในส่วนของภาพพักหน้าจอนะคะแล้วก็สามารถเพิ่ม widget ต่างๆ ไปในตัวของภาพพักหน้าจอของเราได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้แอปอื่นเสริมเลยนะสำหรับการใช้งานค่ะ วิธีการใช้งานเบื้องต้นก็คือให้เรานะคะกดเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้กดเข้าไปที่ภาพพื้นหลังนะ ถ้าหากว่าเรามีรูปที่เราต้องการอยู่แล้วอะค่ะ ก็สามารถเพิ่มรูปภาพได้เลย หรือว่าเพิ่มโฟลเดอร์นะคะ หรือว่าเป็นการเพิ่มจากอัลบั้มต่างๆ ก็ได้นะคะ เลือกรูปที่เราต้องการมาได้เลย ซึ่งสามารถเลือกใช้ได้ทั้งรูปแบบที่เป็นรูปภาพแล้วก็วิดีโอนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบได้เลยค่ะ รวมทั้งนะคะจะสามารถใช้งานนะคะ ภาพพักหน้าจอที่ MacBook นะคะ หรือว่า Mac OS เนี่ยเขามีมาให้แล้วก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกได้เลยค่ะ ทีนี้พอเราได้รูปภาพหน้าจอที่เป็นที่น่าพอใจแล้วนะคะ เรามาดูในส่วนของการใช้งานการปรับแต่ง widget กันบ้างค่ะ การปรับแต่ง widget นะคะ ก็จะคล้ายๆกันกับการใช้งาน Windows นะคะ ตรงที่ว่าเราสามารถใช้งานนะคะ 2 นิ้วนะคะ เป็นการคลิกขวานะคะ ไปบนหน้าแท็บเปล่าๆนะคะ บนหน้าเดสก์ท็อปได้เลย หลังจากนั้นเลื่อนลงมานะคะ จะมีคำว่านะคะ แก้ไข widget ทั้งหมด เราสามารถกดแก้ไข widget ได้นะคะ ในนี้เนี่ยเขาก็จะมี widget ทั้งหมดให้เราเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกานะคะ ปฏิทินต่างๆ ตั้งค่าแบตเตอรี่นะคะ สภาพอากาศนะคะ รวมถึงแอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชันนะคะ ที่มาจากโทรศัพท์มือถือของเรา และสามารถนำมาตั้งค่านะคะ ในตัวของเดสก์ท็อปของเรานะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยเหมือนกัน อย่างของเตยเนี่ย เตยจะชอบตั้งนะคะ ตัวของ Pinterest นะคะ ให้มัน reset รูปต่างๆนะคะ ขึ้นมาเป็นแบบ inspire อะไรที่เราชอบดูใน Pinterest นะคะ ให้ขึ้นมาด้วย ก็จะนำตัวของ widget ของ Pinterest เนี่ยขึ้นมาบนเดสก์ท็อปด้วยนั่นเองนะคะ หรือไม่นะคะ ก็จะเป็นตัวของแอปพลิเคชันอื่นๆ ที่เราอยากให้มีการแจ้งเตือนก็ได้นะ อะไรที่เราควรจะต้องได้ทำนะคะ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับแอปพลิเคชันการแจ้งเตือนของ To Do List ต่างๆ หรือว่าโน้ตต่างๆ เนี่ย จะเอามาไว้ที่ตัวของ widget หน้าจอ ก็สามารถลากได้เลยนะคะ รวมทั้งเนี่ย widget หน้าจอก็จะมีขนาดนะคะ แล้วก็ position ของตัวการวางเนี่ยที่แตกต่างกัน อันนี้สามารถเลือกจัดสรรบนหน้าจอเดสก์ท็อปของเราได้แบบอิสระเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เป็นเรื่องสุดท้ายจริงๆ ที่เตยอยากจะฝากกับทุกคนที่เปลี่ยนจากการใช้งานนะคะ Windows มาใช้งาน Mac นะคะ ก็คือในด้านของคีย์ลัดต่างๆ นั่นเองค่ะ เวลาที่เราใช้ Windows เนี่ยเราก็จะถนัดกับการใช้งานนะคะ อาจจะเป็นแบบว่าตัวหนอนนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวของการใช้งานนะคะ ตัวของ Shift Space Bar ต่างๆนะคะ ในการเปลี่ยนภาษาใช่ไหมคะ เหมือนที่เตยบอกไปตั้งแต่ต้นเลยว่ามันสามารถตั้งค่าได้ จะใช้เป็นตัวของ Cap Lock นะคะ ในการเปลี่ยนภาษาก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นตัวของ Command Space Bar แทนการเปลี่ยนภาษา ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งในการใช้งานคีย์ลัดที่ดีนะคะ ส่วนใครที่มีความเคยชินแบบปกติใช้แบบว่า Ctrl C Ctrl V อ่ะ Copy Paste กันเป็นประจำใช่ไหมคะ ตัวของการใช้งาน MacBook เนี่ยก็แค่เปลี่ยนจาก Ctrl C Ctrl V เนี่ยมาเป็น Command C Command V ตัวการใช้งานเนี่ยยังคงเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่เปลี่ยนฟังก์ชันจาก Ctrl เนี่ยเป็นการใช้ Command แทน เท่านี้เนี่ยคีย์ลัดอื่นๆเนี่ยก็เปลี่ยนเหมือนกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ctrl C Ctrl V Ctrl Z อย่างนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เตยมองว่าเตยเนี่ยใช้งานบ่อยมากๆในส่วนของคีย์ลัดนี้นะคะ แล้วก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะใช้งานบ่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ ก็คือการใช้งานนะคะการแคปหน้าจอที่การใช้งาน Windows เนี่ยเราจะใช้งานเป็นตัวของ Print Screen กันใช่ไหมคะ แต่พอย้ายมาใช้งาน MacBook เนี่ยปุ่ม Print Screen ก็ไม่มีแล้วแบบนี้เนี่ยจะแคปหน้าจอได้ยังไงนะคะ ในส่วนของการใช้งาน MacBook เนี่ยวิธีการนะคะในการจะแคปหน้าจอทำด้วยกันได้ 3 วิธีค่ะ วิธีการแรกนะคะก็คือการกด Command Shift แล้วก็กดตัวของเลข 3 นะคะ อันนี้จะเป็นการแคปหน้าจอทั้งหมดนะคะของหน้าต่างหน้าจอที่เรามีเลย ส่วนถัดมาก็ใช้ Command Shift แล้วก็เลข 4 แทนนะคะ อันนี้เนี่ยเราสามารถจำกัดนะคะในส่วนของพื้นที่ในการแคปหน้าจอเฉพาะส่วนได้เองค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือตัวของ Command Shift แล้วก็เลข 5 นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการรวมฟังก์ชันการแคปหน้าจอที่จะสามารถแคปแค่เฉพาะนะคะ ตัวของโปรแกรมก็ได้ แคปทั้งหน้าจอเลยก็ได้ หรือจะแคปเฉพาะส่วนก็ได้ รวมทั้งนะคะแคปหน้าจอแบบวิดีโอ ก็สามารถทำได้ในตัวของ Command Shift แล้วก็เลข 5 นี้เลยค่ะ หลายๆ คนที่ใช้งาน MacBook และอาจจะรู้สึกแอบรำคาญนิดนึงเหมือนกับที่เตยใช้งานก็คือบางครั้งเนี่ยเราอยากใช้งานนะคะ ตัวของ Print Screen ที่มันแบบเก็บเอาไว้เฉยๆ แล้วมันไม่ต้องเซฟลงเครื่องให้มันหนักเครื่องใช่ไหมคะ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Control นะคะ Shift 3 4 5 เนี่ย เวลาที่เรากดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ภาพนะคะมันจะเซฟเข้าไปในตัวเครื่องของเราเลย แบบนี้เนี่ยหลายๆ คนเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นักนะคะ ก็แอบมีทางลัดเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงละกัน คือสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะให้มันแคปหน้าจอเอาไว้นะคะ แล้วไปเพจนะคะ เหมือนเป็นการแบบ Ctrl C Ctrl V เนาะตัวของหน้าจอเนี่ยไปใส่นะคะ แบบเอาไว้เม้ามอยกับเพื่อนเล่นๆนะคะ เตยแนะนำว่าให้ทำแบบนี้ค่ะ ก็คือใช้ Command Shift แล้วก็เลข 5 เหมือนเดิมเลยนะคะ หลังจากนั้นก่อนที่เราจะกดแคปนะคะ ไม่ว่าจะแคปเป็นสัดส่วน หรือว่ากดแคปเป็นทั้งหน้าจอเนี่ย ให้เรากด Ctrl ก่อนนะคะ กดค้างไว้พร้อมกันกับการกดแคปหน้าจอ เพียงเท่านี้เนี่ยภาพที่เราได้เนี่ยมันจะเกิดการแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ได้เซฟเข้าไปในเครื่องค่ะ เราสามารถไปใช้ Command V นะคะ ในการวางนะคะ เข้าไปคุยกับเพื่อนในแอปพลิเคชัน Line หรือว่าใน Messenger หรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆ ได้แบบง่ายๆ โดยที่มันไม่หนักเครื่องเราได้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นความรู้เบื้องต้นนะคะสำหรับใครที่จะเปลี่ยนจากการใช้งาน Windows มาใช้งาน Mac นะคะ แล้วกังวลว่าการใช้ Mac เนี่ยจะยากไหม จะมีทางลัดเยอะแยะวุ่นวายหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่าขอเวลาแค่ 3 วันนะคะ ถ้า 3 วันนี้เนี่ยเข้าใจการใช้งาน Trackpad นะคะ เข้าใจการใช้งานฟังก์ชันคีย์ลัดบนแป้นพิมพ์ได้เนี่ย จริงๆ แล้วการใช้งาน MacBook ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยค่ะ แถมช่วยในเรื่องของความสะดวกในการใช้งานมากขึ้นด้วย ส่วนตัวเตยนะคะ การใช้งาน Windows ก่อนหน้านี้เตยก็แฮปปี้นะ แต่ว่าการใช้งาน Windows ส่วนใหญ่เนี่ยเตยจะพกอุปกรณ์เสริมเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเครื่อง ตัวเมาส์นะคะ แผ่นรองเมาส์ต่างๆ หรือว่านะคะจะเป็นในส่วนของสายชาร์จใดๆก็ตามแต่นะ คืออุปกรณ์ที่ต้องพกไปด้วยเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แต่ถามว่าการใช้งานเนี่ยลำบากไหมตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าลำบากอะไรใด ๆนะคะ แต่เพราะว่ามาย้ายมาใช้งานตัวของ Mac เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกถึงความสะดวกสบายที่มากกว่า อย่างแรกเลยคือพอเราใช้งานตัวของ trackpad ได้แม่นมากขึ้นดีมากขึ้นนะคะ มันไม่ได้ต้องพกเมาส์เลย แล้วรู้สึกว่าการพกเมาส์เป็นอะไรที่เกะกะมากนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าการใช้งานเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือแป้นพิมพ์เนี่ยก็พิมพ์ง่ายด้วยเข้ามือดีนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีแป้นพิมพ์แยกเหมือนตอนที่เราใช้งานนะคะ ในตัวของ Windows แต่ทีนี้นะคะ อีกหนึ่งอย่างที่เตย happy กับการใช้ Mac มากๆเลย ก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองค่ะเตยสามารถใช้งานการชาร์จตอนกลางคืนแล้วมาทำงานนะคะ ได้ตลอดทั้งวันโดยที่ไม่ต้องพกสายชาร์จออกจากบ้านได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวงานที่เตยใช้เนี่ยเตยเน้นในส่วนของงานที่เป็นงานเอกสาร การใช้งานในตัวของการทำ research เป็นหลักนะคะ การตัดต่อมีบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองอาจจะไม่ได้เยอะมาก และหลังจากนี้เนี่ยก็เป็นการใช้งานโซเชียลมีเดียท่องเว็บไซต์ต่างๆ แล้วค่ะ ซึ่งการทำงานที่แบบหนักหน่วงโดยที่ไม่ได้ปิดหน้าจอเลยนะคะ ตลอดทั้งวันเนี่ยก็ยังสามารถใช้แบตได้เหลือๆเกินอีกครึ่งคืนเลยด้วยกันน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของแบตเตอรี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เตยชื่นชม แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าการใช้งาน Mac เนี่ยมันสะดวกได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงละกันสำหรับใครนะคะที่อยากจะย้ายจากการใช้งาน Windows มาลองใช้งาน Mac เนี่ยก็แนะนำเลยค่ะว่าสามารถเปลี่ยนมาใช้งาน Mac ได้เลย ไม่เกิน 3 วันนะคะ ขอเพียงแค่ใช้งาน trackpad แล้วก็คีย์ลัดได้เนี่ยทุกอย่างจะง่ายแล้วค่ะ แล้วเพิ่มความสะดวกให้กับทุกคนได้มากขึ้นด้วย แล้วก่อนจะจากกันไปนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยและทีมงาน Specphone ของเราด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย